สิบแปด บวกนะคะ <laughs> เซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยถ่าย เอ็ม วี มา ขายเสียงหรือขายอะไรกันแน่ เปลืองตัวไปไหม ต้องขนาดนี้เลยเหรอ
ก็อยากดูดพิษให้เธอที แต่เสร็จแล้วเธอเองก็หาย ฉันไร
ดูดพิษก็เป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดค่ะ ที่เป็นแนวเพลงป๊อปร็อกนะคะ และเป็นครั้งแรกที่แต่ร้องแนวแบบนี้เลยแบบเต็มตัว ตัวแต่เองเนี่ยก็รู้สึกว่าเพลงนี้เหมือนเป็นการวอร์มเครื่อง เพราะว่าเดี๋ยวจะมีซิงเกิลที่หลายๆคนรอคอยก็คือเป็นแนวแดนซ์นะคะ ประมาณช่วงเดือนเมษาค่ะ ก็ด้วยความที่พอเอ่ยชื่อกระแตทุกคนก็จะนึกถึงการเต้นแล้วก็มีความเซ็กซี่เนาะ เพราะว่าใน ไอ จี คือก็ลงแต่ชุดว่ายน้ำอย่างเดียว <laughs> จะไม่เซ็กซี่ก็ไม่ใช่ก็เลยคิดว่า ถึงแม้จะเป็นเพลงช้าก็ยังมีความเป็นกระแตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกเลยค่ะ ไม่ได้คิดจะเต้นนะ เพราะว่า ด้วยความที่เพลงนี้เอาจริงไฟไหม้อยู่ แล้วแต่ก็เพิ่งนึกได้ก่อนถ่าย เอ็ม วี หนึ่งวันว่าแบบเฮ้ย สักท่อนหนึ่ง เป็นกิมมิคเล็กๆ สิบห้าวิ <laughs> แต่เป็น สิบห้า วิที่เต้นทุกคำเลย แรงค่ะ เพราะว่า เอ็ม วี ก็จริงๆ สิบแปด บวกนะคะ <laughs> เป็นอะไรที่เซ็กซี่ที่สุดตั้งแต่ที่เคยถ่าย เอ็ม วี มา ก็มีฉากวาบวิวเกือบเลิฟซีน มีแรงกว่านั้นอีก อันนั้นคือซอฟต์ๆ ก็มีดาวโป๊ ขายเสียงหรือขายอะไรกันแน่ เปลืองตัวไปไหม ต้องขนาดนี้เลยเหรอ อะไรเงี้ย ซึ่งอันนั้นเป็นความคิดเห็นที่ไม่ได้ผิดค่ะ ก็เป็นความคิดเห็นที่เขารู้สึกจริงๆ ซึ่งถ้าให้แต่ตอบ ก็แต่ก็รู้สึกว่ามันเป็นงาน หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้เปลืองตัวอะไร ถ้าตอบคำๆคือ ได้กำไรนะจริงๆ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น อย่างที่ตอบไปใน ไอ จี เลยว่า คือร่างกายเรามันเป็นแค่ ร่างกายมันเป็นแค่สิ่งภายนอกอะวันหนึ่งมันก็เหี่ยวเฉาลง เราก็ไม่ได้รู้สึกต้องยึดติดอะไร บางคนถือไงคะ แต่แต่แต่ไม่ได้ถืออะไรแบบนั้น แต่ก็แค่รู้สึกว่าแต่เต็มที่กับงานแค่นั้นเอง ก็ยอมรับอยู่แล้วค่ะ เพราะว่างานของเราค่อนข้างแบบ ดูแรง ก็ต้องเจอคอมเมนต์แรงๆ ซึ่งอันนี้แต่โดนมาประจำจนชินแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าไม่เป็นไรรับได้ บางคนก็เหมือนไม่ได้ไม่ได้ดูที่ผลงานเลย เอะอะก็คือ ติก่อนเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง ถามว่าเสียใจไหมมันก็ทุกคนก็ต้องมีความความรู้สึกแบบว่าเสียใจจังที่เขาไม่ได้รู้สึกเสพผลงานเราจริงๆ แต่ก็เข้าใจได้เพราะว่าศิลปะมันเป็นมันเป็นโลกจินตนาการที่มันมองแล้วมันไม่เท่ากันอะค่ะ บางคนอาจจะไม่ได้หัวศิลป์อาจจะไม่ได้มองงานเป็นอาร์ตเขาก็จะดูเป็นเหมือนแบบถ้าถ้าแบบอ่าภาษาแบบชาวบ้านหน่อยก็หัวโบราณหน่อยก็จะรู้สึกแบบไม่โอเค อุ๊ยจริงๆมีคำแรงกว่านั้นค่ะ แต่แต่ใช้วิธี delete ลบบล็อกค่ะ ใช่ ไม่ฟ้องก็เป็นปกติค่ะ เราเราอยู่ในสังคมไทย บางคนก็จึงรู้สึกว่าไม่ไม่ควร บางคนก็แซวแบบอยากจะเป็นฝอแต่ว่าอยู่ในไทยมันไม่ได้นะนะอะไรอย่างเงี้ยทำอย่างนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็รู้สึกว่าโอเคเข้าใจแหละ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราว่า อ่า งานของเรามันไม่สามารถที่ ที่จะหยุดตามความคิดของใครได้ เพราะว่าเรารู้สึกเราอยากไป แบบนั้นเราอยากอยากเป็นฝรั่งเราทำไมจะเป็นไม่ได้อ่ะเรา มันผิดหรอ มันอยู่ที่คนมองค่ะ ทุกคนเห็นรูปร่างแต่หมดแล้วล่ะ อ่ะถ้าสมมติว่าวันหนึ่งคุณเห็นหมดแล้วแล้วแต่จะไปต่อไม่ได้หรอ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมแต่ก็ไปของเรื่อยๆของแต่แต่ว่างานศิลปะมันไม่มีที่สิ้นสุดอะค่ะ เวลาเห็นคอมเมนต์นะ ที่แบบคนด่าแต่หรืออะไรเอาจริง ๆ คือ หนูหัวเราะ หัวเราะในความที่แบบว่า เออเขาเขาไม่เข้าถึงเราจริงๆว่ะอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขำกันอะไรอย่างงี้ แล้วก็ปล่อยไป ส่วนคนที่น่ารักคนที่ให้กำลังใจส่วนมากจะเป็นแบบเด็กรุ่นใหม่ที่หัวเขาแบบ เออ มีความใหม่แล้วอ่ะแบบเอ้ยแม่แซบชอบอะไรอย่างงี้ ถ้าชอบก็ชอบไปเลย ถ้าไม่ชอบก็คือเกลียดอีนี่มาก <laughs> คือแบบคือเห็นหน้าเราแล้วคือเกลียดก่อนเลย ซึ่งฮัลโหลไม่เคยทำอะไรให้กันมาก่อนนะ รู้จักกันไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็เลยไม่ได้สนใจเลยค่ะ